สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำที่ประโคนชัยครับ อ่างเก็บน้ำสนามบินเก่า พามาชมบรรยากาศครับวันนี้ก็ อัปเดตสถานการณ์รายวันครับนี่ บรรยากาศก็น้ำเริ่มมีน้ำครับขาวๆเต็มไปหมดเลยแล้วจะทำงานจัดการกันยังไงเนาะ วันนี้ก็เห็นขยับอยู่เจ้าโคมัทสุครับ PC 200นี่ครับ เดินปาดทางอยู่ คันหนึ่ง ขาวๆนั่นก็คือน้ำนะครับเริ่มมีน้ำขังแล้ว จากตรงนี้เราก็ยืนอยู่บนถนนดำนะครับส่องกันข้างบนเลย น่าจะลงไปไม่ได้ครับตรงนี้ ตอนนี้ขยับอยู่คันหนึ่งก็ จับภาพเจ้าคันนี้ไปเลยแล้วกันโคมัทสุ PC 200นั่นแหละครับมาให้ชมบรรยากาศ หน้างานครับ ตรงนี้ก็เป็นที่ผลิตน้ำประปาครับของอำเภอประโคนชัยนะครับตรงนี้ ถังน้ำมันนี้ บรรยากาศช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ครับเนี่ยรถวิ่งผ่าน ตรงนี้จอดอยู่ก็ฮิโดรแม็กครับ มาตรงนี้ก็มีรถไถคูโบต้าขยับอยู่คันหนึ่ง ไปนู่นแล้ว นี่ครับบรรยากาศช่วงเช้าก็ จะประมาณนี้ครับยังลื่นๆอยู่ นี่ครับ มีขยับแล้วฝั่งโน้นคันหนึ่ง เดี๋ยวเราไปนู่นเลยดีกว่า ไปอย่างเร็วเลย